thank <laughs> you รถอเปิดสองของสภาฯของท่ดเรียบรอย้ืลาขบวรถด้วค่ะนรถอเรียบสถานบโะาารขาเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนทีกต้นทางสถานีสวนเปิดปฏิทินจุดปรารทางสถานีวรแก้ววลำโพงขอความปรารนา ครับค่ะ